PIMO ครับ ปิโม บริษัท Pioneer Motor จำกัดมหาชนนะ เคยเทรดนะตัวเนี้ย จัดจำหน่ายมอเตอร์เครื่องปรับอากาศนะครับ อุตสาหกรรมนะ เครื่องสูบน้ำปั๊มหอยโข่งนะ มอเตอร์สำหรับสระและสปานะครับ ปิโมนะ ปิโม ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ครับ ปิโมนะ รายย่อยถือ 27% เอง รายใหญ่เป็นบุคคลนะครับ เห็นไหมนามสกุลเดียวกันเรียงเป็นตับเลยนะ แล้วมีไทย DVR อยู่ด้วยนะ ถือเยอะด้วยนะ 9.71% นะ เยอะเลย เยอะเลยนะครับ แล้วก็เป็นบุคคลซะส่วนใหญ่นะ เป็นกลุ่ม เจ้าของและ ครอบครัวเขานะครับ งบการเงินปิโมนะหนี้สินรวม 245 ล้าน สินทรัพย์รวม 757 ล้านก็ยังไม่เยอะนะครับ กำไร 23 ล้าน 16 ล้าน 28 ล้าน 79 ล้าน ถือว่ากำไรทรงๆออกโต ดีเลยแหละ ROE 16 นะ ปันผลก็ไม่ค่อยมีครับ ปันผลไม่ค่อยมีนะครับ แต่ก็ยังพอมีให้เห็น แต่ไม่ใช่ว่าไม่มีเลย ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ งบดีทีเดียว งบดีทีเดียว งบดีหนี้น้อย ดูกราฟปีโมครับ ราคาปัจจุบัน 4 บาท 64 สตางค์ ราคาเส้น 200 วัน 2 บาท 72 สตางค์ มองแบบนี้ก็ขาขึ้นนั่นแหละ ดูภาพรวมหน่อย โอ้โห ตายแล้ว เราเจอกันช้าไปนะจ๊ะ ปีโม เข้าตลาดปีไหนเนี่ย 2015 2016 ครับ เข้ามาสร้างฐานอยู่แถวนี้ บาท 65 สตางค์ ขึ้นไปทำราคาน่ารัก น่ารักโคตรๆ 4 บาท 94 สตางค์นะ 4 บาท 94 นะ ลงมาปรับฐาน 62 สตางค์ หลุดแนวรับบาท 65 สตางค์ ถือว่าจบรอบไม่สวยนะครับ จบรอบไม่สวยนะ จบดุด้วยนะ คือแนวรับบาท 65 ไง หลุดไปอีกบาทหนึ่งอะหลุดไปอีกบาทหนึ่งนะ ตีเส้นเทรนเส้นกดครับ จาก 494 มา เศษสตังค์นะ เศษสตังค์ นี่ครับ ปรับเป็นเดย์ โอ้โห ดูกราฟ มันจะหนีออกทันไหมเนี่ย ผมก็อยู่นะตอนปีโมร่วงอ่ะ โอ้ มันจะดุไปไหนวะ นี่ครับ คุณมองนี้ไว้ก่อนนะ นี่ ราคาน่ารักอยู่แถวนี้ น่ารักชิบหาย ประมาณนี้ครับ คุณเห็นอะไรไหม ว่าตอนที่เขาลงมาปรับฐานปึ้งเนี่ย เมื่อเขา ลงไป 62 สตางค์ปุ๊บเนี่ย แล้วเขาปรับตัวขึ้นเนี่ย ถ้าเราตีเส้นไว้เราจะเห็นทันทีว่าเอ้ย ตรงนี้มันเริ่มเป็นขึ้นแล้วนะ ในเชิงเส้นเทรนเส้นกดเนี่ยประมาณบาทหนึ่งอะเริ่มขึ้นแล้ว นะครับ แต่ถ้าคนดู 200 วันจะดูตรงนี้ จะดูประมาณบาท 3 บาท 4 ว่าเส้น 200 วันบอกว่าเฮ้ย มันเริ่มเป็นขาขึ้นแล้วนะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นย่อขึ้นย่อขึ้นย่อขึ้นชนแนวต้านสำคัญร่วง บางคนเขาบอกว่าให้เล่นหุ้น all time high คือให้เล่นหุ้นที่สูงกว่าแนวต้านสำคัญสำหรับผมแนวคิดผมไม่ครับ มันเสี่ยงเกินไป ในการที่ เราจะรู้ได้ยังไงว่าราคา all time high เนี่ยมันจะไปถึงเท่าไหร่ แล้วมันจะร่วงเท่าไหร่ถูกไหม ทำไมเราไม่เล่นราคาจากใกล้ๆเส้น 200 วันแล้วขึ้นไปแนวต้านสำคัญล่ะ ถูกไหมประมาณนี้นะ คนละแบบกันนะครับ จากที่ ราคาน่ารักอยู่ 494 นะ ทำราคาน่ารักใหม่ ทำราคาน่ารักใหม่ไว้ให้นะ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง นี่ จาก 494 ทำราคาน่ารักใหม่ไว้ให้ 520 ใจมันได้ 5.20 บาท แล้วมันร่วง รู้ไหมว่าถ้าเกิดเราเข้า 5.20 บาท เราต้อง stop loss ตรงไหน เราต้อง stop loss ตอนมันหลุด 4.94 บาท เพราะ 4.94 บาท เมื่อก่อนเป็นแนวต้านสำคัญ แล้วปัจจุบันทำราคาแนวต้านสำคัญสูงขึ้นไป 5.20 บาท 494 กลายเป็นแนวรับไปแล้ว เมื่อหลุดจะมองอาการไม่ดีเลยนะครับ เนี่ยจะหลังจากราคานี้นะ เนี่ย หลังจากจุด 5.20 บาท เนี่ย คุณอาจจะซื้อในเทรนที่ลงก็ได้นะ ก็มันชนไปแล้วอะถูกไหม ถูกไหมนะครับ ถ้าตราบใดที่PIMOไม่ขึ้นมา 5.20 บาท อีกแล้ว จะเป็นเทรนย่อเลย จะเป็นเทรนย่อแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ตลาดมันดี มันอาจจะมีโอกาสแบบนั้นนะ แต่แนวรับหลังพิงฝาอยู่นี่เลยครับ 4.32 บาท ห้ามหลุด 4.32 บาท ห้ามหลุดนะ แนวต้านถัดไปคือ 4.78 บาท ถ้าคุณดันกลับไปใน 4.78 บาท ได้ คุณมีโอกาสนะครับคุณมีโอกาส แต่ต้องยืนเหนือ5.20 บาทแล้วยืนแบบเขียวๆนะ ไม่ยืนแบบแดงเถือกยาวเฟื้อยไม่เอานะครับถึงจะมีโอกาสขึ้นต่อนะ PIMO นะ PIMO นะครับบอกแบบนี้ก่อนเนาะนะครับ สรุปแผน PIMO แนวรับหลังพิงฝา4.32 บาทครับ แนวต้านคุณต้องผ่านให้ได้อยากขึ้นต่อคุณต้องผ่าน 4.78 4.94 และ5บาท2แล้วขึ้นไปยืน5บาท2ไปได้ ถามว่าขึ้นบาท5บาท2ไปไหนต่อนี่ไง ราคาขวามือในกระดานครับเป็นแนวรับแนวต้านถัดไป5บาท6 5บาท9 6 2 6 5 6 8 7 1 7 4 7 7ประมาณนี้ครับ แต่หุ้นมันสูงใช่ไหม ลบราคาน่ารักออกก่อนFC บอกน่ารักชิบหายราคานี้ รู้หลาหมาเห่าอะเข้าไป ระยะย่อคือหุ้นมันสูงละ PIMO ระยะย่อ เอาแบบย่อแบบ คือมองปุ๊บย่อ ต้องถอยอะหนีตายทันทีสมมติคนทุน5.20 บาทนะ เก่งมากแบบเข้าราคาได้สูงสุดได้เลยอะไรเงี้ย เนี่ยครับถ้าหลุด4.36 บาทคุณต้องถอยแล้วเพราะอะไรโอกาสมันจะลงมานี่ไง โอกาสมันจะเปลี่ยนเทรนลงมา2.72 บาทแล้วหลุดเป็นเปลี่ยนไปเทรนขาลงได้ไง ประมาณนี้นะ โอเคใช่งบดีหมดเลยครับงบโตด้วยนะมีปันผลด้วยนะถึงแม้จะไม่เยอะนะ หนี้น้อยด้วยนะโอ้โหดีทุกอย่างนะดีทุกอย่างแต่กราฟแพง สำหรับผมก็ไม่ดีนะครับสำหรับผมก็ไม่ดีนะครับประมาณนี้เนาะ จะหลุด436นะ ประมาณนี้ ดูได้เส้น20วันไปละ ดูเส้นเทรนขาขึ้นฝั่งโลบ้าง ฟืบ ตีหลายๆเส้นก็ได้ครับตีโลไปโลจนใกล้ๆราคาปัจจุบันจะได้หนีทันนะ นี่ครับ ถ้า PIMO หลุดตรงนี้ นี่ หลุดประมาณ4บาทเส้นเทรนขาขึ้นฝั่งโลบอกว่าไม่ดีแล้วนะเริ่มเป็นย่อแล้วนะครับ หลุด3บาท3ยิ่งย่อแบบเสียเทรนเลยแต่ถ้าหลุด2บาท73เนี่ย เป็นขาลงเต็มตัว นะครับ คนทุน5บาทมันก็ต้องคิดนะต้องคิดนะไม่ใช่โอ้โหมาหลุด3บาทคุณเพิ่งมาถอยนะช้าไปหรือเปล่า นะครับฝากด้วยนะ PIMO นะคนทุนสูงผมไม่รู้ FC ทุนเท่าไหร่นะครับวางแผนออกด้วยนะครับถ้ารันทุนต่ำๆมาก็เทกำไรเมื่อหลุด3บาท32หรือหลุด4บาทก็ได้อ้าวนะครับประมาณนี้นะครับขอบคุณ FC ที่ติดตามช่องด้วยครับขอบคุณครับ